ทั่วประเทศก็นำประสบนิกรทุกหมู่เหล่าทำบุญตักบาตรและมีพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2566 ประสบนิกรทุกหมู่เหล่าร่วมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลโดยมีพระสงฆ์และสามเณรจากวัดโสธรวรารามวรวิหารมารับบิณฑบาตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ว่าที่ร้อยตรีพิรุณเหมรักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นประธานฝ่ายฆราวาสประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชพระพุทธรูปสำคัญประจำจังหวัดระยอง เป็นประธานฝ่ายฆราวาสซึ่งก็ภายใต้โครงการรวมใจเทิดไท้สถาบันพระมหากษัตริย์จัดโดยจังหวัดระยองและคณะสงฆ์จังหวัดระยองมีพระเทพสิทธิเวทีเจ้าคณะจังหวัดระยองเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ทั้งนี้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาและเพื่อบำรุงขวัญกำลังใจให้พุทธศาสนิกชนเป็นพระสงฆ์นิกรภายใต้พระบรมโพธิสมภารได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดระยองได้ร่วมกันประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตภาวนาทำบุญตักบาตรวิถีไทยวิถีพุทธสืบสานวัฒนธรรมใส่บาตรวันเสาร์พระสงฆ์3รูปถวายพระพรชัยมงคลและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ววันโดยมีพระครูโสภิตปัญญากรเจ้าอาวาสวัดป่าประดู่เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ซึ่งการทำบุญตักบาตรวันเสาร์ดังกล่าวก็จัดต่อเนื่องมา 3 ปีแล้วนะครับ นอกจากใส่บาตรในวันนี้แล้วยังได้มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตภาวนาถวายพระพรชัยมงคลถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาให้ทรงหายจากพระอาการประชวรเร็ววันมีพลานามัยแข็งแรงและเพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่ทรงมีพระคุณต่อพสกนิกรชาวไทย พระครูวิบูลย์ปริยติกิจเจ้าคณะอำเภอศรีราชาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยนายวรจักรสถาพรพินโยนายอำเภอศรีราชาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 71 พรรษา ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยมีเจ้าอาวาสวัดต่างๆในอำเภอศรีราชา หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการในอำเภอศรีราชา และประชาชนเข้าร่วมในพิธี นายรณรงค์นครจินดาผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีเป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรและเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลณบริเวณซุ้มเฉลิมพระเกียรติ สนามหน้าศาลากลางจังหวัดปราจีนบุรี จากนั้นประธานในพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล และประกอบพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน ที่หอประชุมจังหวัดปราจีนบุรีศาลากลางจังหวัดปราจีนบุรี เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่ และตัวแทนภาคเอกชนเข้าร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียงกัน